โอ้โหนะ โอ้น่ะโอ้น่ะ เออโอ้น่ะ เอ๊ะขาดน้อยเหี่ยวเนี่ย เอาครับพี่น้องโอ้ยเต็มเหี่ยเนี่ย ปลาดุกปลากระโห้โอ้น่ะเอ้ยโอ้น่ะไปไปเหมาพอยี่หนึ่งเหมาจะบานมาเนี่ย
เจ็ดพันเจ็ดพัน
เหมาเจ็ดพันเลยว่าพอยี่หนึ่งเหมาเจ็ดพันเลยน่ะ
ได้ปลาสามตัวแล้ว
โอ้โหโอ้น่ะ โอ้มีตัวยังไง มันนี่กับเสี้ยนง่ายครับเสี้ยนง่ายอย่างเราของแท้เสี้ยนง่าย โอ้น่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ย โอ้น้ำเดือดแล้วพี่น้องเฮ้ยของแท้นะโอ้น่ะ ตัวเงี้ยออกแล้วออกแล้วนะ โอ้ เอาคุ้มค่าครับของเจ็ดพันครับเบิ้ง เฮ้ยตัวยังไง โอ้สุดยอดสุดยอด
ไปปล่อยเลยนะ เนี่ย เนี่ยไปเตะใส่คุณเลย ไปเตะใส่มันเห็นไว้อยู่นะ
ไปไปไปโอ้หลายหลาย เสี้ยนน้อยเป็นเนี่ยหลายมาเสี้ยนน้อยเป็นเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
คนน่ะเสี้ยนอ๋อจวดจวดน้ำเดือดแท้ จวดคนน่ะ คนน่ะเอ้ย นี่ตัวยังไง เอ้ยคนน่ะโอ้ยคนน่ะตัวออกแล้วคนน่ะ ปลาคอออกแล้วฮะคนน่ะ คนน่ะข้ามหัวแล้ว
ข้ามมาแมว
ข้ามหัวไปแล้วคนน่ะ
แกน้องกันเนี่ย
อย่าเด้อน่ะ ห่าวเลยห่าวเลย เออครับโอ้ปลาแตกสดๆเลย มารุ่นมารุ่น เมืองเมืองดังนี่ก่อน คนน่ะเอ้ย คนนับเต็มเหียแล้วครับคนน่ะ เอ้ย ตรงไงปลาสบายกับมี ครับเต็มเหียแล้วคนน่ะ โอ้ของแท้ของแท้ คนครับ คนน่ะ โอ้ดีเราตบแล้วคนน่ะ
น้อยดอกกันเน่าเหี้ยก็ได้สูง
นี่จะตัวยังไงครับพี่น้องคนน่ะ
เอาปลาเน่า น้องเอาปล่อยไปปล่อยเลยน้องเอาไปปล่อยเลยก็ยังว่าเนาะกันนั้นมันก็กลางมาพี่ก็
ใช้โชว์บานนั่นน่ะ โอ้ตรงไงครับพี่น้องคนน่ะของแท้ของแท้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย น้ำเดือดน้ำเดือด โอ้คนน่ะ คนน่ะคนน่ะ เอ้ยคนน่ะ เอ๊ะขาดเนาะแหวเนี่ย เอาครับพี่น้องโอ้ยเต็มแหเนี่ย ปลาดุกปลากระโห้โอ้น่ะเอ้ยน่ะไปไปเอาไป โอ้น่ะ แหจะขาดก้อนเนาะเนี่ย มาเบิ่งเซียนหน่อยกับเซียนโยฟังนี่ โอ้โหเซียนหน่อยก็เต็มแหแล้วพี่น้อง
เต็มแหงเลยท่านมีผู้ปลดซอยเนี่ย
มามา เอ้ย ซ้ำขังไว้ อันพุ่นละบายบายน่ะ
งุ้มยังไงมันยังงุ้ม
ปลามันนี่มันเหงาดิอย่าไปงุมมัน โอ้พุ่นน่ะปลาปลาเทโพเด้เด้ เต็มแห
อันนี้เฮ็ดเล่นๆนะครับนี่นี่เฮ็ดเล่นๆเนี่ยนะ
เซียนโยว่าเฮ็ดเล่นๆ
บ่บ่เฮ็ดดีได้ย้อนลงซื่อๆ
จับจุ่มแม่บางบางตัวใหญ่ๆครับเอ้ยสุดยอด
ย้อนลงซื่อๆได้เนี่ย
พุ่นน่ะ
เบิ่งมึงออกคนเห
พุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ
เฮ็ดเล่นๆอือ
บัดนี้มีคนเอามาเขาปั้นเอาสอบมาสอบปั้น
หลายว่าหลายครับจับน้องแหก็จับ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเซียนง่าจับนอกแห
บ่ให้หาที่แตก
พุ่นน่ะ เศร้าพุ่นน่ะ แต่ลงปลาก็ยัง
เขาเมาขามมือขาม
ตีห้าหกสิบพุ่นตัว เนี่ยกำจำกัดเวลาหลายเจ้าภาพน่ะเหมาขาดแล้ว
ท่านได้ได้พอ อันนั้นเดียวท่านได้พอสองพันอยู่เดียวนี้นะ
ให้มันได้จักตันหนึ่งเหลือง คาดว่าสิได้
ตอนนึงเอาเป็นปลาแดกเลยมั้ย
อืม
เขามาเมาเป็นแดกเลย
เมียน คาดว่าย่างหน่อยๆก็จะได้หาร้อยโลอยู่พี่น้องมื้อนี้ น้ำมันขอนนะครับ มันแรงมันแรงน้ำขอน คนปลาตัวใหญ่โอ้ยคุ้มค่าครับเหมาเจ็ดพัน เบียเบียมันเรียนอยู่น้ำฟังเบีย พี่เนี่ยมันเรียนอยู่ฟัง เอาเอาโอ้เบียเซียนโจ้เลยตรงไง
โอ้เสียเยอะเลย
โอ้ของแท้ของแท้ครับนี่
นี่ตัวใหญ่ที่สุดในสาแล้ว
หมอท่านในไงมั้งดอก
เอา
อ๋อใส่ใส่
ปล่อยดิปล่อย
ปล่อย
ครับปล่อย
วาดเออมันน่ะของแท้เหรอวะ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็ผ่านไป สามสิบนาที เบิ่งวันนี้
เพิ่นเดียวขึ้นมาอีก
ขึ้นมาเยอะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออ เศร้าจะเปียงนี่ คุ้มค่าแล้วล่ะเจ็ดพันน่ะน่ะ เจ้าภาพเพิ่น
ได้เนี่ยไปน้ำกันได้เนี่ย
เจ้าภาพเพิ่นว่าโอ้ยมันคุ้มแล้ว เออเจ้าภาพเพิ่งเสียดายปลาเนี่ยเนี่ยก็ให้เขาเหมาถือแท้เห็นว่า เบิ่งครับพี่น้อง
มาปล่อยให้ตึกอีกตึกไหม
เพิ่นน่ะของแท้เอ้ยเพิ่นน่ะ
โยนลงซื่อๆดิเนี่ย เมื่อวานนี้
เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง
บอกคนนี้โยนลงซื่อๆ
อันนี้โยนซื่อๆเด้ครับพี่น้องนี่
ยามมันถือหลาย
เพิ่นน่ะ นี่ก็ เต็มกะละมังแล้วครับเพิ่นน่ะ ช่วงนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ สามร้อยโลสี่ร้อยโลแล้วครับเดี๋ยวนี้ ที่เอาขึ้นไปใส่กระสังไว้อู้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่ในกระสัง
แต่งงามๆอยู่ดิ
แตกยำๆอยู่มีตัวไง อันนี้กะละมังนี่เซียนโยตึกผู้เดียวเด้ครับนี่เซียนโยเล่นผู้เดียวแหงห่างขาดๆนี่ละ
ยังง่ายโยนลงซื่อยามมันถือหลาย
คนเบิ่งครับโอ้คนน่ะ คนนะครับเอ้ย ตัวใหญ่ๆครับปลายี่สกปลานุ่นจันทร์น่ะ คนน่ะโอ้ย เอาสองตัวก็ตรงใหญ่ครับพี่น้อง คนน่ะคนน่ะเออคนน่ะ คนน่ะคนน่ะ คนน่ะ
โยนโยน
หลายตัวไหมคนน่ะ เออน้ำเดือดแล้วพี่น้อง
ลากขึ้นพุ่นเลย
มาขึ้นมาขึ้นมา หนักหนักโอ้คนน่ะคนน่ะครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เออคนน่ะ เอ้ยตรงไงครับพี่น้องคนน่ะ
แหน้อยแล้วครับเนี่ย
เหียน้อยๆดินะเออคนน่ะเฮ้ยค่อยๆค่อย
ออกกระพอง
เออคนน่ะ ปลาสวายปลานวลจันทร์นี่ยังล่ะ เบิ่งครับปลาสวายปลายี่สก
ปลายี่สก
โอ้คนแม่คนแม่อยู่ฟังคนแม่ ยันเถ่า
ตัวบางของ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คนครับพี่น้อง คนแม่นี่ คนน่ะคนน่ะเอ้ยออกแล้วออกแล้ว เอ้ยคนน่ะ เออแม่นตรงไงครับ
ตัวเป็นไงครับ
ตัวไงตัวไงครับ
มานี่เขาขึ้นให้เอา
นี่ล่ะคนกำลังห้าวคนกำลังห้าวเด้นี่ไว้กำลังห้าว
เออเมียสมบูรณ์
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับเบิ่งครับรุ่นไว้น้ำกัน
มิตรไหม
เว้ยออกแล้ว เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งของเชียนเต่าครับของของเชียนเต่าเด้อพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งคนน่ะ
เบิ่งเบิ่งครับ
เอ้ยออกกับมีวะนี่
เด้อ ของปล่อยก็มี
เอ้ย เบิ่งครับเบิ่งครับปลามีแต่ใส่กำลังงามงาม
เนี่ยถูกไปเมื่อกี้เด้
เสียนเล่เสียนเล่เอาถุงปุ๋ยมา
ปลาตัวนี้
ปลาตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
เบิ่งไงมาถ่ายเบิ่งไงพุ่นอ่ะ
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง
หลายคน
เบิ่งมันตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ปลาเมียคอมตัวนึง
ไปมาบ่มีผู้อยากเอาหอดปลาไปเนี่ย
เนี่ยเบิ่ง
กูขี้เดียด
เบิ่ง
ถ้าลาดอกจะเฝ้าลามันบ่ได้หยังเนาะ
ปล่อยที่ไหน ปล่อยบ่
เ
ล่าเจ้าของนะทางดีเหรอ
เออแม่นดอกพ่อดีดอกเจ้าของหน้าเขา
บิ่งเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่แล้ว
บ่ล่าเป็นดอกว่าเดียว
สูบน้ำพญานาคคือแถวเรียน
อ๋อนี่นะครับหลังจากที่ เสียนหาปูหาปลาเพิ่นก็เก็บรวบรวมมาไว้ครับเต็มกระสังเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
นี่นะไปหูไง
ของแท้เลยวะ
ไปสบายละไป
เบิ่ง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 หลายครับ
บิ๊ก บึก
สมค่าแล้วครับนี่
บึกไหว
ทีมงานเซียนน้อย เหมาเจ็ดพันครับน้องนี่ครับนี่เหมาเจ็ดพันคุ้มค่าแล้ว
ค่ะมาเบิ่งแน่
ใครอยากมาเอาโลละห้าสิบบาทครับพี่น้อง
โลห้าสิบ
ครับผมเอาวะล่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาทุกอย่างโลห้าสิบ เอามา สัมภาษณ์ลูกค้าเพิ่นก่อนพ่อใหญ่สิมาจากโลมาเนี่ย
จักสิบเอ็ดสิบสองโล
เอาสิบสองโล โอ้อันนี้เซียนอันนี้เพิ่นสิเตรียมห่อเงินมาแล้วเด้ครับพี่น้องนะ ว่าสิเอาปลาไปก้อยก้อยใส่หม้อแดงเด้ เบิ่งครับแม่น ปลาได้หลายครับพี่น้องเบิ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ สุดยอดสุดยอด คุ้มค่าอยู่เหมาเจ็ดพัน นี่ตัวใหญ่คักแค่เนี่ย เบิ่งเบิ่ง สุดยอดสุดยอด เราก็มาเบิ่งบรรยากาศหลังจากที่ลงปลาเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายปลากัน ข้างหนองข้างบ่อเลย ลูกค้าก็นั่งเต็มเลยครับเบิ่ง มาเตรียมการซื้อขาย มันน่ะ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บรรยากาศการซื้อขายแม่น เอาตัวใหญ่ก็ได้ว่า
มีตัวไว้มา
ไม่ไม่ใช่เออไม่ให้คนไทยเก้เก้ปลาใหญ่
โอ้น่ะ
เก้ปลาใหญ่
ตัวละห้าโล
ตัวละห้าโล
ตัวน้อยกินแหย่ใช่ไหม
เออจะไปซอยตากแดด
ตัวใหญ่ๆวะ
ตัวน้อยๆมันแหย่
โอ้น่ะ
เก้ปลาใหญ่ก็ต้องตัวลงหัวคอ
บรรยากาศการซื้อขายปลาครับ
ตลาดซ้ำตลาดชุมพลพุ่น
ตลาด มาเบิ่งคนน่ะ นี่กระสังก็เต็มอยู่ครับจากกระสัง
บุเลียเลยแม่นบ่
ไปปุ่นกับแพงดิ
ปลาเต็มกระสังก็ก็เอาขึ้นมาให้เพิ่นขายครับเบิ่งนี่ตัวใหญ่ปลาก็เลย
แต่ว่าวังต้านเอา
รุ่นกิโลกันครับเบิ่งเบิ่ง
เอาขึ้น
ปลานี้น่ะ
เอาขึ้นวังทำบุญพ่อใหญ่ได้ปล่อยอยากเทียบไป
ปล่อยแล้วเนาะ มันแห้งเลยเด้ ใส่ลูกน้องเขาที่หน้าบ้านลูกน้องเขาไปใส่
ลูกน้องมาท่านใดเออนี่แหละตัวแทนพญานาค
ก็ว่าอยู่เอาพ่อมันลุก
โอ้น้ำเดือดแล้วพี่น้องคนน่ะเออคนน่ะโอ้นินตัวใหญ่มาปลานินตัวใหญ่เลย
ปลานินสองตัว
คนน่ะสุดยอดสุดยอด
ขนาดตัวเฮ็ดเรียนได้เลยเนี่ย
เออเบิ่งเบิ่งเอาไปไป
อ่ะ
เบิ่งปลานินตัวใหญ่ไปแล้วไปแล้ว
รถมันเห็นแนว